بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนวันนี้นะครับมีหัวข้อว่ามาจาฟีซัมมิตตะมะฟิดดุนยานะครับนั่นก็คือ หลักฐานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตำหนิการละโมบนะครับสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานะครับซึ่งมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะอิซะอับดุดดีนาร์วัดดิรฮัมวัลกอตีฟะติวัลคอมีซะห์นะครับนั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทำให้คนแบบนี้ได้รับกับความพินาศ นะครับอีกความหมายหนึ่งหมายความว่าคนที่มีลักษณะเช่นนี้นะเขาได้รับกับความพินาศแล้วนะครับซึ่งในที่นี้มีใครบ้างพี่น้องอับดุดดีนาร์คนที่เป็นทาสของทองคำนะครับก็คือเป็นทาสของทรัพย์สินนะครับทำอะไรก็เอาทรัพย์สินเขาว่านะครับทำอะไรก็เพื่อทรัพย์สินเพื่อดุนยานะครับเป็นทาสของทองคำเป็นทาสของเงินนะครับวัลกอตีฟะเป็นทาสของผ้าไหมวัลคอมีซะเป็นทาสของอาภรณ์ที่สวยงามฉะนั้นทั้งสี่จำพวกนี้คือคนที่มีลักษณะที่ลุ่มหลงในดุนยาและละโมบอย่างมากนะครับจนกระทั่งถึงขนาดที่ว่าเป็นทาสของสิ่งต่างๆเหล่านั้นท่านรอซูลบอกอินอุอติยะรอฎีถ้าคนเหล่านี้หากว่าเขาได้สิ่งใดในดุนยาตามที่เขาปรารถนาเนี่ยเขาก็จะพึงพอใจว่าอิลลัมยุอตะลัมยารฎอแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดเขาไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่พอใจจะโกรธกริ้วนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ เชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้อธิบายท่านบอกว่าเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคนที่แสวงหาแต่ดุนยานะครับอัลลซียัตลุบุดดุนยาฟะกัตนะครับหมายความว่าเอาแต่ดุนยาเพียงอย่างเดียววะลายุรีดุลอาคิเราะห์ไม่ได้มีความปรารถนาหรือต้องการโลกอาคิเราะห์เลยหรือหมายความว่าสิ่งที่เขาทำในดุนยาเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อโลกอาคิเราะห์เลยแต่ทำเพื่อดุนยาอย่างเดียวนะครับเพราะเป้าหมายสูงสุดของเขานั้นคือดุนยาเท่านั้นฉะนั้นคนแบบนี้เขาจะไม่สนใจเรื่องศาสนานะครับแต่จะสนใจเพียงแค่เรื่องของดุนยา หากว่าเขาได้รับสิ่งใดในดุนยานะครับเขาก็จะพอใจว่าสิ่งนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้เขาสิ่งนี้มนุษย์ให้เขาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับแล้วเนี่ย ฟะอินนะฮุยัสคุตุอะลัลลอฮ์ยัสคุตุอะลัลลอฮ์เขาจะโกรธพี่น้อง นะครับเขาจะโกรธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ประทานสิ่งนี้ให้แก่เขาและเขาก็จะโกรธมนุษย์ด้วย ฉะนั้นเชคจึงบอกฮาดาดีนุฮูดารอฮิมฮูฉะนั้นคนแบบนี้นะศาสนาของเขานะก็คือเงินทองของเขานั่นแหละ นั่นแปลว่าสิ่งที่เขาทำให้เขามีความสุขนะหรือจุดมุ่งหมายของการมีอยู่ในชีวิตในโลกดุนยานี้ของเขานะคือเพื่อทรัพย์สินเพื่อสมบัติของเขาเพื่อเงินทองของเขานั่นเอง ส่วนคำที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดบอกว่าตะอีซะแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าฮาลากะนะครับแปลว่าได้รับกับความพินาศแล้วนะครับฉะนั้นความหมายของมันมาจากคำว่าอัตตะซุนะครับซึ่งแปลว่าอัลฮาลากุวัสสุกูตหมายถึงความพินาศหรือความตกต่ำนะครับ ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวัลลดีนะกะฟะรูฟะตะซัลละฮุมนะครับและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาความพินาศจะเกิดขึ้นแก่พวกเขานะครับหมายถึงพวกเขาจะได้รับกับความพินาศนะครับและนั่นเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นที่เป็นทาสของดุนยาเนี่ยให้เขาได้รับกับความพินาศนะครับดังที่ท่านรอซูลบอกอับดุดดีนาร์วัดดิรฮัมวัลกอตีฟะ นะครับเชคบอกว่าลิมาดาซัมมะฮุอับดุนทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เรียกบรรดาคนเหล่านั้นว่าเป็นทาสนะครับลิอันนะฮูอัลละกะกัลบุฮูบิฮา เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยหัวใจของเขาเนี่ยยึดมั่นหรือผูกพันอยู่กับทรัพย์สินนั่นแหละนะครับฟะซารัตกะอันนะฮาฮิยร็อบบุจนกระทั่งว่าทรัพย์สินนะมันเป็นเหมือนกับอะไรของเขาพี่น้องเป็นเหมือนพระเจ้าของเขาอัลละกะกัลบุฮูบิฮาหัวใจของเขาผูกพันอยู่กับมันฟะซารมุสตะบะดัลละฮาคนคนนั้นจึงกลายเป็นทาสให้แก่ทรัพย์สินนะครับวะชาอิรยะกูลนะครับมีบทกวีของนักกวีคนหนึ่งเขาได้กล่าวบอกว่าอะตอตุมะตามิอีฟัสตะบะดัตนีนะครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยเชื่อฟังความละโมบของฉัน ความปรารถนาอะไรที่ฉันอยากจะได้แต่ละอย่างเนี่ยฉันทำตามทุกอย่างเลย ฟัสตะบะดัตนีจนกระทั่งว่าความปรารถนาหรือความละโมบมันทำให้ฉันเนี่ยกลายเป็นทาสของมันวะลาอันนีกอเนอะตุ เขากล่าวว่าอะไรพี่น้องเขากล่าวบอกหากว่าเมื่อใดที่ฉันมีอำนาจหรืออยู่เหนือความต้องการหรือความละโมบของฉัน สามารถเอาชนะได้นะละกุนตุฮุรรอฉันจะกลายเป็นคนที่อะไรพี่น้องที่เป็นอิสระเลยทันทีฉะนั้นเชคซอเลห์ฟาวซานท่านอธิบายต่อครับท่านบอกฟะฮาดารรจุลุฮัมมุฮูอัดดุนยาฉะนั้นคนเหล่านี้ลักษณะเช่นนี้เนี่ย จุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยเป้าหมายของเขาในดุนยาเนี่ย ก็คือดุนยาทรัพย์สมบัติในดุนยาอินอุอติยะมินฮารอฎิยะวะมะดะฮะวะอัซนาหากว่าเขาได้รับสิ่งใดในดุนยาได้ทรัพย์สินได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่เขาปรารถนาเนี่ยเขาจะพอใจเขาจะชมเชยแล้วก็ชื่นชมสรรเสริญเยินยอผู้นั้นคนนั้นคนนี้วะอิลลัมยุอตะฟะอินนะฮูยัสคอตุวะยักฎบแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้แล้วนะเขาโกรธแน่ เขาจะไม่พอใจและก็จะโกรธด้วยกามากาลอัลลอฮุอัซซะวะญัลฟิลมุนาฟิกีนประหนึ่งเหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงคนลักษณะเหล่านี้น่ะซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เหมือนกับบรรดามุนาฟิกีนในอัลกุรอานอัลลอฮฺบอกว่ามินฮุมมัยยัลมิซุกะฟิศศอดะกาต อัลลอฮฺบอกมุฮัมมัดในหมู่พวกเขาคือในหมู่บรรดามุนาฟิกีน จะมีคนที่ตำหนิเจ้า นะครับในเรื่องสิ่งที่บริจาค เวลาที่เจ้าแจกของเนี่ยฟะอินอุอตูมินฮารดูหากว่าเจ้าประทานหากว่าเจ้าเอาของหรือมอบของหรือแจกให้ของให้แก่บรรดามุนาฟิกีนเนี่ยพวกเขาจะมีความยินดีจะพอใจวะอิลลัมยุอตอมินฮาอิซาฮุมยัสคอตูนอัลลอฮ์บอกว่าแต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่ให้พวกเขาแล้วแล้วก็พวกเขาก็จะโกรธเจ้าอย่างแน่นอนฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับเชคซอเลห์ฟาวซานท่านจึงบอกว่าฟาริฎาฮุมวะสุคตุฮุมมุตะอัลลิกะตุนมุตะอัลลิกุนบินมานฉะนั้นการที่พวกเขาจะพึงพอใจจะมีความยินดีหรือการที่พวกเขาจะโกรธเนี่ย นะครับขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับทรัพย์สินอัลลซียัรฎาวะยัสคอตุลินมานนะครับนั่นก็คือเขาจะโกรธและจะดีใจเพราะอะไรเพื่อทรัพย์สินเวลาที่เขาได้เขามีความสุขพี่น้องเขาพอใจเขาจะชื่นชมคนนั้นเขาจะชื่นชมคนนี้แต่เมื่อใดที่มนุษย์ไม่ให้แก่เขาแล้วเนี่ยเขาจะโกรธนะครับฮาดามุนาฟิกเชคบอกว่านี่คือลักษณะของมุนาฟิกคนที่กลับกลอกนั่นเองวะอับดุดดีนาร์วะอับดุดดิรฮัมและนี่คือคุณลักษณะของคนที่เป็นทาสของเงินเป็นทาสของทองคำนั่นเองดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะลาอันนะฮุมรอดูมาอาตาฮุมุลลอฮุวะรอซูลุฮูอัลลอฮฺบอกว่าและหากว่าพวกเขาเนี่ยพึงพอใจมีความยินดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเขาในสิ่งที่ท่านรอซูลได้ยื่นมอบให้แก่พวกเขาแล้วเนี่ยวะกาลูฮัสบุนัลลอฮ์และพวกเขาพอใจแล้วพวกเขาก็กล่าวขึ้นบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นการเพียงพอแล้วเนี่ยพวกเรามีอัลลอฮ์เนี่ยพอแล้วสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้แก่พวกเราเนี่ยนับว่าเป็นการเพียงพอแล้วซายุตีนัลลอฮุมินฟัฎลิฮิวะรอซูลุและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะทรงประทานความโปรดปรานของพระองค์นะครับให้แก่พวกเรา นะครับหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์อัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานความโปรดปรานประทานความดีงามของพระองค์ให้แก่พวกเราและท่านรอซูลก็จะมอบสิ่งต่างๆให้แก่เราหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะประทานสิ่งเหล่านั้นให้แก่พวกเราแล้วนะอินนาอิลัลลอฮิรอกิบูนแท้ที่จริงพวกเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดแท้ที่จริงพวกเราจะต้องวิงวอนต่างเป็นผู้ที่วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเชคจึงบอกฟะฮาซาฟีฮิซัมุตตะมะฟิดดุนยาฉะนั้นหะดีษบทนี้จึงเป็นหะดีษที่ ได้ตำหนิคนที่ ละโมบหรือการละโมบ ทรัพย์สินในดุนยาวะอันนัลอินซานะลายัจอัลริฎาฮุวะฆฎบะฮุลิดดุนยาเชคจึงบอกฉะนั้นมนุษย์เนี่ยหรือคนที่มีอีหม่านเนี่ยเขาอย่าได้ทำให้ความพึงพอใจของเขาเนี่ย นะครับในดุนยาเนี่ยความพึงพอใจของเขาในการมีชีวิตอยู่หรือการที่เขาจะโกรธสิ่งหนึ่งสิ่งใดสักอย่างเนี่ยในการมีชีวิตอย่าพอใจหรืออย่าโกรธ เพื่อดุนยาวะอินนามายะญะลุ กอฎบะฮูนะครับวะอินนามายะญะลุกอฎบะฮูวะริฎาฮูลิดีนิฮิฉะนั้นการที่เราจะพอใจสิ่งใดสักเรื่องหนึ่งหรือการที่เราจะโกรธอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้เราโกรธหรือเราพอใจเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าอะไรวะลิลลาฮิอัซซะวะญัลและการที่เราจะพอใจหรือการที่เราจะโกรธอะไรหรือใครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทำเพียงเพราะผลประโยชน์ในดุนยาอย่าทำเพียงเพราะคนนั้นไม่ให้เราคนนี้ไม่ให้เราหรือเรารักคนนั้นเพราะเขาให้เราเราเกลียดคนนี้เพราะคนที่เขาไม่ให้เราเพราะสิ่งต่างๆที่เราได้รับในดุนยานะพี่น้องใครเป็นคนให้เราพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองและเชคก็บอกว่าอัมมัดดุนยาอินอุอติยะมินฮาชัยอาอะคซะฮูวะอินลัมยุอตะมินฮาชัยอันฟะอินนะฮูยะกูลนะครับฉะนั้นหากว่าเรามีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยหากว่าเราได้รับสิ่งใดก็ตามเนี่ยใครยื่นอะไรมอบอะไรให้แก่เราเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้หมายความว่าเราไปยื่นมือขอเขานะเขายื่นมอบให้แก่เรานะครับก็ให้เรารับเอาไว้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครให้อะไรเราแล้วเนี่ยก็ให้กล่าวบอกว่าฮัสบีอัลลอฮ์เราพอแล้วนะเราขอมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่เพียงพอสำหรับฉันแล้วซะยุตีนิลลาฮ์ ซะยุตีนิลลาฮุมินฟัฎลิและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะประทานให้แก่ฉันอย่างแน่นอน โดยกับความโปรดปรานของพระองค์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานความโปรดปรานของพระองค์ให้แก่ฉันนะครับหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์แล้วเนี่ยแน่นอนว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องประทานให้แก่ฉันอย่างแน่นอนแต่ทุกวันนี้หากว่าฉันไม่ได้ใช่ไหมก็อัลฮัมดุลิลละห์ฮัสบีอัลลอฮ์พอแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาให้ฉันเนี่ยมากต่อมากแล้วكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا وزع الأموال يعطي ضعاف الإيمان นะครับเชคบอกว่าในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยเวลาที่ท่านรอซูลจะแจกทรัพย์สินเนี่ย นะครับบางครั้งท่านรอซูลแจกทรัพย์เฉลยเนี่ย ท่านรอซูลจะให้คนที่อีมานอ่อน นะครับวะยะตะอัลลัฟุลมุนาฟิกีนวะยุตีฮิมวะยุกซิรุละฮุมนะครับ ท่านรอซูลจะทำการปลอบใจ บรรดามุนาฟิกีนโดยการให้ทรัพย์สินแก่เขาเนี่ยแล้วก็ให้มากด้วยนะวะลายุอตีคิยารัศศอฮาบะติชัยอาแต่ท่านรอซูลจะไม่ให้บรรดาซอฮาบะที่มีความดีงาม บรรดาซอฮาบะที่เป็นซอฮาบะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักเนี่ยนะครับหรือเป็นซอฮาบะที่มีความดีงามเนี่ยมากๆเนี่ยคนดีๆในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยท่านรอซูลจะไม่ค่อยให้ทรัพย์สมบัติแก่เขานะครับ ท่านรอซูลทำไมพี่น้องท่านรอซูลรู้เราว่าคนเหล่านั้นมีศาสนา แล้วก็รู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นพวกเขาจะไม่โกรธเวลาที่ท่านรอซูลไม่ให้ทรัพย์สมบัติแก่เขาเพราะว่าการอีมานที่พวกเขามีในหัวใจ อัมมาดิอาฟิลอีมานอัมมาดิอาฟุลอีมานส่วนคนที่อีมานอ่อนนะครับฟะอินนัรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัคชาอะลัยฮิมมินันติกาซิฟะยุอตีฮิมตะอัลลุฟันละฮุมส่วนคนที่เขาไม่มีอีมานหรือคนที่อีมานอ่อนนะครับท่านรอซูลก็เกรงว่าการที่ท่านรอซูลไม่ให้ทรัพย์แก่เขาเนี่ยเกรงว่าเขาจะเปลี่ยนไปอินติกาสแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าอินกิลาบแปลว่าเปลี่ยนกลับนะครับแปลว่าอะไรเขาจะออกจากศาสนาแปลว่าอีมานของเขาเนี่ยจะไม่เหลือเลยนะครับก็เลยให้ทรัพย์สินแก่เขาเพื่อเป็นการทำให้หัวใจของเขาเนี่ยยังพอสบายใจบ้างใช่ไหมครับปลอบโยนหัวใจของเขาเชคจึงบอกว่าฟะฮาดาฟีฮินวะเราะฉะนั้นในหะดีษบทนี้สอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความ เคร่งครัดในศาสนาว่าอันนะอะลัลอินซานิอัลลายะตะอัลละกุนัฟซะฮูบิดดุนยาฉะนั้นมนุษย์เนี่ยหรือคนที่มีอีมานหรือบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยเขาอย่าได้ทำให้ตัวของเขาหรือหัวใจของเขาเนี่ยผูกยึดนะครับอัลลายุอัลลิกุนัฟซุฮุบิดดุนยาอย่าให้หัวใจของเขาเนี่ยผูกพันอยู่กับดุนยาเพียงอย่างเดียววะยะญะอัลนะครับและจงทำและอย่าได้ทำให้ความโกรธของเขาหรือความสบายใจของเขาในดุนยาเนี่ยเพื่ออะไรพี่น้องเพราะสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาหากว่าได้ก็สบายใจมีความสุขหากว่าไม่ได้เนี่ยก็จะโกรธกิ้วนะครับว่าอินนามะยุอัลลิกุนัฟซุฮูบิลลาห์แต่เขาจะต้องให้หัวใจของเขาผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายึดมั่นอยู่กับอัลลอฮ์ส่วนดุนยาเป็นยังไงพี่น้องอิซาอุอติยะมินฮาชัยอันฮะลาลันลัมยะตะตัลละอุอิลัยฮิหากว่าเขาได้รับสิ่งใดในดุนยาโดยที่ไม่ใช่ว่าเขาไปแสวงหาหรือไปร้องขอมาเนี่ยวะลัมยัสอัลฮุโดยที่เขาไม่ได้ขอใครนะครับลัมยะตะตัลละอิลัยฮิวะลัมยัสอัลฮุนะครับไม่ได้ไปขวนขวายหามาและไม่ได้ขอใครนะครับฟะอินนะฮูยะคุดุวะยัสตะอีนุบิฮิอะลาตออะติลลาห์แล้วมีคนเอามาให้เขานะก็รับเอาไว้แล้วก็ใช้สิ่งนั้นเป็นยังไงพี่น้องไปในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าให้ใช้ไปในหนทางที่ดีในสิ่งที่เขาได้รับในดุนยาวะอิซาลัมยุอตะชัยอาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับสิ่งใดฟะอินนะฮูยักฟิฮิดีนุวะตะวักกุลุฮุอะลัลลอฮิอัซซะวะญัลละฉะนั้นพอแล้วนะครับสำหรับการที่เขามีศาสนาน่ะเพียงพอแล้วไม่ต้องไปตีโพยตีพายไม่ต้องไปเสียใจร้องห่มร้องไห้และให้มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮาดัลฟัรกุบัยนะอะฮลิอัดดุนยาวะอะฮลิดดีนฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่เป็นทาสของดุนยากับคนที่เป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาวะฟีฮิลฮัซซุอะลัลวะเราะและในหะดีษบทนี้ยังส่งเสริมให้เรานั้นมีความเคร่งครัดวัตตะฮดีรุมิน วัตตะฮดีริมินตะอัลลุกิลกุลูบิบิดดุนยาวะอัตมาอิฮาและยังเป็นหะดีษที่เตือนให้พวกเราระวังจากการที่หัวใจของเราจะไปยึดหรือผูกพันหรือยึดติดอยู่กับดุนยาและลุ่มหลงละโมบสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราและบอกให้พวกเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องปฏิบัติและจะต้องระวังในการใช้ชีวิตในดุนยานี้เพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้รับกับความพึงพอใจ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการพึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเราจากความโปรดปรานของพระองค์และหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความเมตตาและก็ประทานความโปรดปรานของพระองค์ให้แก่พวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์